Godly ใหม่ในราคา 6,500 gem ราคาโคตรถูก รอช้าทำไมครับ กดซื้อเลยละกัน ใครที่ได้ราคาถูกกว่านี้คงไม่มีหรอก ผมย้ายมาตั้ง 10 เซิร์ฟนะครับ แล้วเซิร์ฟเนี้ยมันถูกที่สุด 6,500 เซิร์ฟอื่นเนี่ย 8,000 แล้วลองดูตัวนี้เราหน่อยนะครับ โอ้ ราคายังไม่ตกเลยครับ ผมย้ายมา 3 เซิร์ฟแล้วราคายังหมื่นขึ้นอยู่นะครับสำหรับเจ้าแวมไพร์คาเมล่าตอนแรกผมสงสัยนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้มา แต่ทีเนี้ยรู้แล้วว่าต้องเล่นจนถึง part level 10 ในฮาโลวีนเราถึงจะได้ไม่ได้มาแทนที่จะไปลงอีเวนต์ครับ ไม่ ผมเอามาลงใน Endless Mode ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ผมไม่รู้ว่าเราจะไปได้กี่ wave นะครับ โดยครั้งนี้เราจะเอา Witch มาแล้วก็เซตแวมไพร์มานะครับทุกคน เซตนี้ผมว่าน่าจะพอผ่านได้อยู่ตัวเปิด wave ผมใช้ซิกมาและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เก็บเงินได้มา 5,000 ใช่ป่ะผมก็ summon ลงไปเลยครับ Witch Camera ใช้เงิน 5,000 กว่าจะลงได้ แต่สิ่งที่เราได้มาครับก็คือ ตัวเนี้ยมันสามารถทำ damage แบบ splash แล้วก็ slow ได้ 40%ในระยะเริ่มต้น และการอัพเลเวลต่อไปเนี่ยใช้ถึง 20,000 ใช้โคตรเยอะ แต่พลังโจมตีนี่ถือว่าดีอยู่นะครับ อยู่ในระดับที่ดี แต่จะสู้เจ้าแวมไพร์เราได้หรือเปล่า ผมว่าแวมไพร์ใช้เงิน summon น้อย แล้วก็อัพน้อย ที่สำคัญคือ damage แรง แต่เจ้าตัวนี้คือเราต้องเข้าใจนะครับ damage แบบ splash เนี่ยมันโดนหลายตัวนะ คือความคุ้มค่ามันจะอยู่ตรงนี้ แต่ DPS เนี่ยจะต่ำกว่าแวมไพร์นะครับ แวมไพร์เนี่ยจะ DPS อยู่ที่120,000ใช่ป่ะ ตัวนี้แสนหมื่นพันครับ โอ้โห แตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้น 9 แตกต่างกันแค่ 9,000 นะครับ แต่ Witch Camera เนี่ยจะสร้างความเสียหายแบบ splash คือเป็นวงกว้างนั่นเอง แล้วก็จะมีการ slowing จนถึง 50%นะครับ หลังจากเราอัพจนถึงเลเวล3เนาะ เลเวลสุดท้ายของ Witch Camera เนี่ยใช้เงินอัพถึง 75,000 เลยทีเดียว ใช้เงินอัพเยอะมาก ถ้าเทียบกับ damage ที่ได้มานี่ผมว่าเราลงแวมไพร์น่าจะคุ้มกว่านะ ผมลองลงแวมไพร์แล้วก็ไปได้100กว่า wave แล้วเจ้าแวมไพร์เนี่ยมันมี passive อีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งเป็น passive ลับนะครับ และผมเนี่ยก็ไม่ทันได้สังเกตในตอนที่ใช้รีวิวไปนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาเล่นให้ดูในโหมด Endless เลย แวมไพร์คุงเนี่ย DPS เป็นตัวโจมตีแบบเดี่ยว120,000ครับ แต่เป็นตัวที่คุ้มค่ามาก เพราะว่าเราจะได้เห็น passive ลับของเจ้าแวมไพร์กันครับในวันนี้ นี่ทุกคนพลังของแวมไพร์จงถือกำเนิด เป็นยังไงล่ะครับ นี่เลยครับความลับของแวมไพร์คือการเสกลูกกระจอกใส่พวก toilet อะ unit ฝั่ง toilet เนี่ยถ้าโดนโจมตีเข้าไปบอกเลยว่ากลายเป็นลูกกระจอกของเราแม้จะเป็นบอสก็ตาม ขนาดบอสประจำ wave นะครับบาง wave เนี่ยยังโดนเสกกลายเป็นลูกกระจอกนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกกระจอกกว่านี้มันจะโดนพลังอำนาจของแวมไพร์เสกจนวิ่งพุ่งชนในพวก toilet จนตายกุยเย่นะครับในระหว่างที่พวก toilet เนี่ยมันพรั่งพรูมานั้นครับผมก็ได้เสกบอส Giant Smooth ตัวนี้หยุดนิ่งไปอีกแล้วครับโดนแวมไพร์กัดและช่วงชิงพลังอำนาจในการควบคุมตัวไป จนกลายเป็นลูกกระจอกของเราและตอนนี้ <laughs> ยืนอ้าแขนรับ damage จากลูกน้องนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ Engineer เสกลูกกระจอกนะแต่อันนี้ คือเราแปลเปลี่ยนเจ้าพวก toilet ให้กลายเป็นลูกกระจอก Toilet Skull เลยครับโดนเราเสกไปแล้ว1ตัวเนี่ยถ้าเป็นพวก unit ตัวเล็กๆอะทุกคนมันจะเดินกลับไปเพื่อพุ่งชนเจ้าพวก toilet เนี่ยเห็นปะมีหลายตัวนะครับที่โดนเสกผมว่า passive นี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะแต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปในโหมดนี้ได้กี่ wave ตาย Skull พุ่งชน Skull โอ้โหยุบเลือดได้เยอะเหมือนกัน มีประโยชน์มากสำหรับเขี้ยวของแวมไพร์ skill นี้ผมชอบให้ผ่านแต่จริงๆเนี่ยคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะมารีวิวเจ้านี่เลยเพราะฉะนั้นเอเลสตัดตกไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปได้กี่ wave นะพลังและเห็นได้ชัดมากขึ้นว่าแม่มดของเราเนี่ยสามารถที่จะ แบกเราชนะได้หรือเปล่านะครับเราก็เลยต้องมาลงด่านนี้แต่เงินที่ใช้ลงเนี่ยมันเยอะเกินไปนะ 5,000 <laughs> ไปตัวน่าจะเล่นช่วงต้นถึงท้ายเกมอ่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละตัวกว่าจะอัพเลเวลจนสุดได้เนี่ยคือมันใช้เงินอัพเยอะอยู่นะซึ่งนั่นก็เลยเป็นสาเหตุเลยครับว่าทำไมผมถึงต้องลงเจ้าเวมพายก่อนแล้วโหทำหน้าที่โคตรดีเมื่อกี้ก็ทำการเปลี่ยนเจ้าพวก toilet เนี่ยกลายเป็นพวกของเรานี่เปลี่ยนอีกแล้วอ้าว นึกว่าจะเปลี่ยนเมื่อกี้สงสัยดูหน้าซิกมานะมันก็เลยหันกลับ ซิกมาดิวนี่ก็ใช้งานโคตรดีกว่าจะเก็บเงินได้ก็ปาเข้าไป wave ที่15ครับกว่าจะได้ลง Witch Camera <laughs> เพราะว่าผมมัวแต่ไปอัพเจ้าพวกอะไรพวกซานต้านะครับถ้าไม่งั้นเราจะไม่มีเงินอัพในเวลท้ายๆและผมก็ยังไม่รู้อยู่ด้วยว่าเราจะสามารถอัพจนถึงเลเวลสุดได้กี่ตัวนะครับ1ตัวมีที่แน่ๆเลยแต่ถ้ามากกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมาตอนนี้เราก็ต้องเน้นอัพเป็นแวมไพร์ไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าในช่วงเนี้ย อุ้ย UFO โดนเสกถ้าในช่วงต้นเกมเราแพ้ไปเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นพลังของ Witch ในเลเวลสุดท้ายแบบชัดๆนะเสีย gem ไป 6,500 ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าทุกคนคิดว่าคุ้มหรือเปล่าหรือ มีคนที่หาได้ใน gem ราคาถูกกว่านี้ก็เอามาขิงกันได้นะรอบก่อนนี่มีคนเอาบอกว่าโอ้โหได้ราคาถูกกว่าเราเยอะเลยนะครับสำหรับการซื้อแวมไพร์บางคนบอกได้ 6,000 ก็มี แต่ผมเนี่ยเจอตอนช่วงนี้ยังเจอ 10,000 อยู่นะถือว่าราคาตกช้ามาก แล้วก็เป็นตัวที่ดูดิ ใช้งานดีมากนะทุกคนมันเสก แม่งเอ้ยมารีวิว จอมแม่มดอหังการแต่ว่า เดี๋ยวไปชอบเจ้าคาเบล่า ผมว่าแล้วไอ้คลิปที่แล้วเหมือนเห็นมันเดินกลับเดินกลับอยู่หลายตัวเหมือนกัน นึกว่าเป็นพลังของซิกมาแต่ว่าเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดๆนะครับว่าแวมไพร์ของเราสามารถ กัดแล้วทำให้เจ้าพวกเนี้ยมันเสียสติ สัมปชัญญะนะครับแล้วก็เดินไปชนพวก toilet จนตายตุเย่ แล้วก็ slow 50% เนี่ยของ Witch Camera ใช่ป่ะ ถามว่าโหดไหม มันก็ไม่ได้ slow โหดขนาดนั้นนะทุกคน ผมว่า Guardian น่าจะ slow โหดกว่านี้นะครับตัวนี้น่าจะ slow ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถือว่าอยู่ในระดับที่ ก็ไม่ถึงขั้นดีอะทุกคนครับ คือเราใช้ Guardian เราก็ยังใช้เงิน summon น้อยกว่า แถม slow ได้แบบเป็น piercing ด้วยนะ slow แบบแนวยาว อันนี้ slow ได้ แต่ว่า slow แบบเป็นวงกลมนะครับ คือตอนนี้ผมมุ่งเน้นอัพเจ้า Witch Camera เยอะเกินไปนะ มันเริ่มหลุดมาข้างหลังแล้วผมก็เลยต้องลงแวมไพร์ไปเพื่อเก็บประตูหลัง โอเซกบอส โอ้โห วิ่งชนยุคแค่เนี้ย เฮ้ย ไม่ มันเริ่มออกมาเยอะเกินไป แล้วผมไม่คิดว่าเราจะรอดไปได้ถ้าเราเอา Witch อย่างเดียวแล้วครับทุกคน ผมว่าตัวเดียวไม่น่าจะแบกได้นะ เราต้องใช้เซต combo ร่วมๆกันหลายหลายเซตนะ เพราะว่า Witch Camera เนี่ยมันใช้เงินอัพก้าวกระโดดเกินไป จึงทำให้ผมเนี่ยเริ่มกระอักกระอ่วนแล้ว มันเริ่มฝ่า โอ้โหฝ่ามาเยอะเกิน อุ้ยโดนเสกแล้ว flamethrower toilet ตายไป เฮ้ย โดนเสกกลับเอามันว่ะทุกคน มันยิง แวมไพร์นี่โคตร MVP ครับ ใน patch นี้ จัดมัน ส่วน Godly นี่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ก็คือแดงใหม่ ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะ ตัวที่เป็น LE อ่ะ Hard Titan อ่ะ แต่ตอนนี้ครับเราใกล้จะถึง wave สุดท้ายแล้วนะ น่าจะพอไหวนะครับ wave ที่ 50 สักที แล้วคือ Witch Camera เนี่ยผมอัพตันได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นครับ คือมันใช้เลเวลสุดท้ายอ่ะ มันใช้เงินอัพ 75,000 ทุกคน เบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วนะครับ ใช้เงินอัพไปเท่าไหร่อ่ะ120,000กว่าๆโดยถ้ามาเทียบกับเจ้าแวมไพร์ของเราเนี่ย ใช้เงินอัพโคตรน้อยนะครับ ไม่เกิน 40,000 <laughs> คุ้มกว่ากันนะครับ ตายซะแก Grim Reaper กลายเป็นบอสไก่กาเลยเมื่อเจอกับแวมไพร์โอเคสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าแวมไพร์ดีกว่าเยอะเลย ไม่ต้องไปซื้อนะครับ Witch Camera ถ้าจะใช้ตัว slow จริงใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ มันไม่มี buff อะไรให้ด้วยตัวนี้ ถ้าใครคิดเห็นต่างเนี่ย ก็ไม่ว่ากันนะครับ คอมเมนต์มาว่าเจ้านี่มันใช้ดีจริง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กดติดตามกันด้วยนะ